เหตุที่คนส่วนใหญ่กลัวการพูดหน้ากล้องรู้ไหมคะว่าทำไม เพราะเราแคร์ตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสนใจกับตัวเองมากกว่าคนฟังของเราอะค่ะ ตัวเรามันจะใหญ่มากในความรู้สึกของเรามันจะเหมือนเป็นมือถือแล้วมีการซูมขยายโฟกัสตัวเรามันจะยิ่งใหญ่มากเราจะ concern คนเขาจะชอบเราไหมคนเขาจะตัดสินเราไหมเอ๊ะหน้าฉันสวยหรือยังเสียงดีไหมกล้องดีไหมไฟได้ไหมอะไรอะไรอะไรของเราเกี่ยวกับตัวเราไงแล้วยิ่งเราโฟกัสเรายิ่งขยายมาที่ตัวเราเท่าไหร่อะเราก็จะยิ่งกลัวเราก็จะยิ่งตื่นเต้น nervous มากเท่านั้น วิธีการแก้คือลดขนาดของตัวเองลงค่ะ แล้วไปเพิ่มขนาดของคนฟังแทนนะคะ ไปโฟกัสว่า อ๋อ ใครกำลังฟังเราอยู่ ข้อมูลของเราเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนแบบไหน แล้วเราอยากให้เขาได้อะไร เราอยากที่จะช่วยเหลืออะไรเขา ฉันหวังดีกับเขาขนาดไหน ข้อมูลแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเขายังไง มันจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ขนาดไหน เปลี่ยนโฟกัสไปที่เขาค่ะ shift focus ไปที่เขา แล้วก็พูดออกมา อย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกตื่นเต้นน้อยลง สำหรับใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยนะคะ